ใดอย่าได้กำกลายให้เป็นกรรมสิทธิลูกหลานทั้งหลายได้จัดตั้งเครื่องสักการะบูชาสังเวยตามจารีตประเพณีโบราณมีใบสีหลักทั้งซ้ายขวา อีทั้งเป็ด กุ้งผ้าปลายำหัวหมูก็ดีเหล้าขาวขนมต้มแดงต้มขาวผลไม้เอ็มโอชาเพื่อถวายรับพระมิ่งพระขวัญของพระบรมครูพ่อแก่พระเพชรรู้กันวัดน้อมประชาสรรค์แห่งนี้จงมาจุติดูแลลูกหลานถึงข่าวชีวาวายก็ขอให้คลาดจากภัยอันตรายด้วยอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าจะยาตราพระโมคครายันติอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมาพระโมคครายันตินะสิวังพมามะอาอุมะสิวังพมมาอาอุนะอาสิวังพมมาอุนมะอุสิวังพมมานะมะอาอาปาจาคะคะปะอาจาปะคะจะอาจาอาคะปะจงมาเกิดเป็นอิติยายานะอิติโพอวานิตลักษณ์พระแม่เจ้าธรณีพระแม่เจ้าธรณีเจ้าขาพระแม่อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วสังขาตังโลกาวิทูข้าพเจ้าจะขอฝาก พระรูปปั้นบรมครูพ่อแก่พระเพชรลุกันให้อยู่สถานที่แห่งนี้ให้มามาให้พระแม่เจ้าธรณี จงรับรู้กระทู้ความว่าลูกหลานจะทำการกราบไหว้สักการะบูชาก็ขอ ทำการใดให้สำเร็จให้มีหูทิพตาทิพรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกประการจงมาบังเกิดเป็นบุญญาฤทธิ์จงมาบังเกิดเป็นอิทธิฤทธิ์จงมาบังเกิดเป็นบารมีฤทธิ์จงมาบังเกิดเป็น โชคลาภเงินทองประสิทธิให้เป็นกรรมสิทธิกรรมสิทธิในการบัดนี้ด้วยเถิดโอมปัญจพระเพชรรู้กัน สังขาตังลาพังโหติปกาสิทธิโอมปัญจพระเพชรรู้กันเจวะนะมะพะทะโสมาเลปูอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วสังขาตังปะละมังโลเก
เขาลอกแล้วเนี่ย งาน